เคยไหมคะ ไปสอบใบขับขี่ที่ขนส่งแล้วสอบไม่ผ่าน พนักงานไล่กลับบ้าน เฮ้ย ต้องเสียเวลาไปสอบใหม่อีกรอบ เสียทั้งเวลาและเงินจากการลางาน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณมาสอบใบขับขี่ที่นี่ โรงเรียนนครลานนาสอนขับรถ จังหวัดเชียงใหม่ ที่โรงเรียนของเรามีบริการพิเศษให้กับลูกค้าที่ต้องการสอบใบขับขี่ ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ด้วยการติวข้อสอบให้ลูกค้าก่อนสอบจริง ผ่านเครื่องมือสุดอัจฉริยะ สองช่องทางได้แก่ ช่องทางที่ หนึ่ง เว็บไซต์ school dot d l t e classroom dot com ทางโรงเรียนของเรามีบริการเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับลูกค้าในการติวข้อสอบ ช่องทางที่ สอง ติวข้อสอบผ่านแอปพลิเคชัน Driver Smart สะดวกใช้งานง่ายทำได้ทุกที่ เพียงโหลด Driver Smart มาติดตั้งบนมือถือของคุณ อยากใช้งานเวลาไหนก็ตามใจคุณเลย นอกจากนี้ยังมีคุณครูผู้มีความรู้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่ต้องการความรู้เพิ่มเติม เห็นไหมคะ สอบใบขับขี่กับเราง่ายสะดวกรวดเร็ว หมดปัญหากับการสอบใบขับขี่ไม่ผ่านแน่นอนค่ะ สนใจติดต่อสอบถามหรือจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด เจ็ด สาม สาม เจ็ด หก หรือ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ ห้า ห้า หก เก้า เก้า และเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนนครลานนาสอนขับรถเชียงใหม่ รีบๆมาสอบกันนะคะ ตำรวจจะได้ไม่จับ